เล่าเรื่องผีก่อนนอน
เรื่องผีวัดมหาบุศย์ ผีแม่นาค หรือตำนานรักอมตะของแม่นาคพระโขนง เป็นที่รู้จักกันดี แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเรื่องเล่าสุดสะพรึงในอีกมุมหนึ่ง เกี่ยวกับวัดมหาบุศย์ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลแม่นาคก็เคยเกิดขึ้นจริง เรื่องราวที่ว่านี้ไม่ได้เล่าจากปากใครที่ไหน แต่เป็นประสบการณ์ตรงของลุงบุญ ผู้เฝ้าศาลเก่าแก่วัดมหาบุศย์มานานกว่า 50 ปี เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในช่วงที่วัดยังไม่ได้เป็นที่รู้จักและคลาคล่ำด้วยผู้คนเหมือนทุกวันนี้ เวลานั้นลุงบุญยังเป็นหนุ่มฉกรรจ์ที่เพิ่งรับหน้าที่เฝ้าศาลได้ไม่นาน ในคืนเดือนมืดคืนหนึ่ง หลังจากการสวดมนต์ไหว้พระตามกิจวัตรประจำวัน ลุงบุญก็เตรียมจะเข้าห้องพักที่อยู่ไม่ไกลจากศาล ทันใดนั้น สายลมเย็นยะเยือกก็พัดวูบมา พร้อมกับกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ไม่คุ้นเคย ลอยอบอวลเข้ามาจนรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ลุงบุญหันไปมองรอบๆ ก็ไม่พบใคร แต่ความรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่จากเงามืดก็ไม่จางหายไป ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของลุงบุญ ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ดังมาจากภายในศาล เสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ก็ดังพอที่จะทำให้หัวใจของลุงบุญเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ ด้วยความที่อยากจะรู้ว่าใครอยู่ในศาลเวลานี้ ลุงบุญจึงตัดสินใจค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆ เมื่อก้าวเข้าไปในศาลสิ่งที่เห็นก็ทำให้ลุงบุญแทบหยุดหายใจ เขามองเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งหันหลังให้อยู่ตรงกลางของศาลในมือถือพวงมาลัยดอกดาวเรืองที่แห้งเหี่ยวเก่าคล้ำ ลุงบุญจึงตัดสินใจเรียกออกไปว่า ใครนั่นเข้ามาทำอะไรตอนดึกดื่นมืดค่ำแบบนี้ แต่เงียบไม่มีเสียงตอบรับใด ๆ ลุงบุญลองเรียกอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังขึ้นกว่าเดิม แต่เงาร่างนั้นก็ยังคงนิ่งเฉย ราวกับเป็นเพียงภาพลวงตา ลุงบุญรู้สึกเหมือนหัวใจจะวาย เมื่อเงาร่างของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันกลับมาอย่างช้าๆ ใบหน้าซีดเผือด ไร้สีเลือด ดวงตาโบกลวง ไร้แววตา และริมฝีปากที่แห้งผากซีดเซียวทำให้ลุงบุญตกอยู่ในความหวาดผวาถึงขีดสุด สิ่งที่ทำให้ลุงบุญตกใจจนแทบสิ้นสติ คือผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นหญิงสาวที่เขาเคยพบและพูดคุยด้วยเมื่อตอนหัวค่ำ เธอเป็นคนหนึ่งที่มาขอพรจากแม่นาค แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปคือ ตอนนี้หญิงสาวคนนั้นมีสีหน้าและสภาพที่ราวกับคนตาย ลุงบุญวิ่งหนีออกมาจากศาลด้วยความตกใจสุดขีด ในขณะที่กำลังวิ่งไปนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังวิ่งไล่ตามมาจากด้านหลัง เมื่อลุงบุญหันกลับไปมอง ก็พบว่าเงาร่างของผู้หญิงคนนั้นไม่ได้วิ่งไล่ตามมา แต่กลับยืนนิ่งอยู่แน่ศาลพร้อมกับส่งยิ้มที่ทำให้หัวใจของลุงบุญแทบหยุดเต้น เช้าวันรุ่งขึ้น ลุงบุญแทบจะรีบไปทำบุญ และอุทิศส่วนกุศลให้แม่นาคทันที และหลังจากนั้นลุงบุญก็ไม่กล้าเข้าไปในศาลตอนกลางคืนอีกเลย เพราะไม่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาเข้าไป เขาจะต้องได้พบกับสิ่งแปลกๆเสมอ สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นแต่มองเห็นได้อย่างชัดเจน เรื่องราวเหล่านี้ลุงบุญเล่าให้ฟังด้วยสีหน้าจริงจัง และน้ำเสียงที่สั่นเครือ ราวกับว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เอง เรื่องนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องเล่ามากมายที่เกิดขึ้นณวัดมหาบุตรแห่งนี้ แม้ว่าแม่นาคพระโขนงจะขึ้นชื่อในเรื่องของความรักอันบริสุทธิ์และมั่นคง แต่ใครจะรู้เล่าว่าภายในศาลแห่งนี้อาจจะมีดวงวิญญาณอื่นๆ อีกมากมายที่ยังคงวนเวียนอยู่ และเรื่องราวของลุงบุญก็เป็นเพียงหนึ่งในเรื่องราวที่ไม่ได้รับการบอกเล่าต่อๆกันไป แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และยังคงอยู่ในความทรงจำของลุงบุญไม่เคยลืมเลือน